กังหันลมผลิตไฟฟ้าในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาใหญ่เป็นอันดับสองในเอเชียรองจากประเทศจีนมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองต้นความสูงตัวละประมาณหนึ่งร้อยสี่เมตรความยาวของใบพัดห้าสิบสองเมตรเมื่อติดตั้งเสร็จจะรวมความสูงได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เมตรสามารถมองเห็นมาตั้งแต่ไกลเวลากลางวันจะมองเห็นกังหันตั้งเป็นแถวยาวบนสันเขา กังหันลมที่อำเภอด่านขุนทดมีสามเฟสเฟสแรกเป็นของบริษัท First โคราชวินจำกัดจำนวนสี่สิบห้าต้นผลิตกระแสไฟฟ้าจ่ายให้แก่สถานีไฟฟ้าสามแล้วปรับกระแสไฟฟ้าเป็นหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลโวลต์ แล้วจ่ายไฟฟ้าไปเข้าระบบการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี เฟสที่สองอีกสี่สิบห้าต้นเป็นของบริษัท เค อาร์ ทู จำกัดผลิตกระแสไฟฟ้าให้แก่สถานีไฟฟ้าสองแล้วจ่ายกระแสไฟฟ้าไปที่อำเภอชัยบาดาลเช่นกันโครงการนี้ก่อสร้างโดยบริษัทเดมโก้จำกัดมหาชนและเฟสสามเป็นของบริษัทกันคุณเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนมีจำนวนสามสิบสองต้นนอกจากนี้กังหันลมของบริษัทกันคุณยังมีอยู่ระหว่างก่อสร้างเตรียมติดตั้งอีกกว่าสามสิบต้นซึ่งจะมีความสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรหากสร้างเสร็จกังหันลมที่จังหวัดนครราชสีมาจะสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก กังหันลมผลิตไฟฟ้ามีมูลค่าต้นละประมาณสองร้อยล้านบาทหนึ่งต้นจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรมีสามใบพัดหนึ่งใบพัดจะมีความยาวอยู่ที่ห้าสิบสองเมตรขนาดลำต้นอยู่ที่ห้าเมตรมีกำลังการผลิตอยู่ที่ต้นละ สองจุดสาม เมกะวัตต์ จากการตรวจสอบเบื้องต้นจากผู้จัดการบริษัทเอกชนที่เข้ามารับทำการก่อสร้างกังหันลมทราบว่าฐานการติดตั้งกังหันลมมีความลึก สี่เมตรสามสิบเซนติเมตรกว้าง ยี่สิบสอง เมตรโดยความสูงของแต่ละต้นที่ติดตั้งเริ่มที่ หนึ่งร้อย เมตร หนึ่งร้อยสิบห้า เมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตร และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร สาเหตุความสูงไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความสูงต่ำของที่ดินแต่ละต้นใช้พื้นที่ติดตั้งฐานกังหันอยู่ที่สองงานมีระยะห่างประมาณหนึ่งไร่เพื่อป้องกันการเกี่ยวกันของใบพัดกังหัน ชาวบ้านบอกกับทีมข่าวว่าตั้งแต่มีการติดตั้งกังหันลมชุมชนมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเศรษฐกิจก็ดีขึ้นถนนไปมาก็สะดวกถือได้ว่าชาวบ้านได้ประโยชน์จากการติดตั้งกังหันลม
การอยู่การอะไรก็ดีขึ้นครับ
แล้วมีถนนอย่างเงี้ย
มีถนนหนทางครับช่วยทำทุกอย่างครับ
เมื่อก่อนถนนเป็นยังไงบ้าง
ถนนโอ้ยเข้าไร่ลำบากมากครับ บางทีต้องใช้รถไถลากเขาลากออก
คะ
อันนี้วิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกสบายครับ
แม้การติดตั้งกังหันลมจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในชุมชน แต่หากติดตั้งในพื้นที่สปก.ซึ่งถือเป็นการใช้ที่ดินผิดประเภท จนนำมาสู่การฟ้องร้อง และตัดสินให้ยุติการทำธุรกิจ นั่นก็หมายความว่าอาจจะต้องทำการรื้อถอน ปริญญาสมศักดิ์ถ่ายภาพ รัชดาพรม่วงธรรม ข่าวจริง Springnews รายงาน